สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับอ่าในคลิปนี้มาต่อกันอีกครับ บรรยากาศโอ้มาแล้วครับพี่น้องแต่ร้านนี่กว้างครับ กว้างกว้างแบบมาก ๆเลย เพิ่นเพื่อเตรียมรับ คน พี่น้อง เอฟ ซี มานะครับ นี่แม่มาแต่ไส
ยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
ผู้สูงอายุ
จักปีแล้วบ่มีหมอลำใหญ่จังซี่
อ๋อครับ
รอทะเบียน
เอ้าพ่อสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้
มื้อแรกต้องมาเบิ่งเด้
มาหาได้นี่แต่โอ้ยเอฟ
ครับครับ
ซี สาวน้อยนะจำหูจักบ่ได้
เอ่อ พ่ออยู่บ้านใด
อยู่กับล่าใส่ล่ะ อยู่น้องแปน
เคลียร์ซอยกันเด้อ สิรู้จักอยู่ตัว
จาก
เออ
ว่าได้ไปอยู่น้องแปน
ครับ
เพราะว่าบ่ได้เบิ่งหมอลำมาหลายปีแล้วก็เลยก็เลยอยากมาเบิ่ง
ครับ
เอฟ ซี สาวน้อยล่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เจ้าไปเรียนกับบ่โจจักอยู่แล้วจักอยู่แล้วการใช้เขาก็เห็นตัวจริงไง
กับบอโจแม่ ครับครับ
ปีนั้นไปเล่นอยู่อันงานแข่งเรือกับล่าไสบ่ได้ไปเบิ่ง
ปีอ่าแม่นเปิดฤดูกาลมันฝนตกน่ะ ครับ
สอดแจ้งเด้อ
พ่อจองไป
ไปตอกไว้ก็ไปตอก
ไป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 
อากาศดีพร้อม
พุ่นน่ะว่าอีกละขั้นหนึ่งพุ่น
อันนั้น นี่ว่าของพ่อป่ะ
อันมื้อนี้เขานัดกันไปซ้อมอยู่นู่นขอหุ่น
เอาเอาพ่อการเจ้าไปมีลูกสาวตอนนี้ลูกเขยการใช่นี่
โอกาสโอกาสเลยบ่ได้
ลูกเขยการใช่
บอกว่าสิเขียน
การใช่ไหมก็ว่าจังไหน
ที่ว่าเขียนลูกที่ว่าลูกเคยบ่โจทย์มันก็ยันมันบ้านน้อง
เออ
ยันว่าเป็นน้องผู้หญิงก็เลยว่า
เออ
ลูกสาวเราหลายนะในคณะ
เออ เออ
ลูกเคยการใช่
เนี่ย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 
แบบไหนอีกนี่ เอา
เอาว่า
ลูกสาวข่อยหลายเด้
เออคันว่าที่ว่าลูกเคยบ่โจก็ที่ว่าไปน้องผู้หญิงอะไร
ไป
ลูกสาวมีฮอตแบบผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเจี้ยวก็มี
เออ
หูจักเบิดอะไร
เลือกเอาเลยจะเอาแบบไหน
ไอ้เบียร์มันก็ย่างอยู่นี่ละว่าหูจักเบิดอะไรแต่ต่างกันเดี๋ยวมัน
เออ เห็นคลิปอยู่ใต้คลิปเบียร์ไปว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปไปล่าสุดก็ไปงานของ งานกฐินนี้นั่นล่ะเบิ่งก็บ่หูจักอยู่หรอก
ครับครับ ครับครับครับ
เขาจะเวียนคนกับมาล่าใส่เอาครับยังผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าเป็นหมอ
ครับ สาวกสินสาวกสิน
สาว สาวกสินคนก็ใส่น่ะเราอยู่บ้านใด
ครับครับ โคกประสิทธิ์ครับ
อ๋อ
คนอยู่โรงพยาบาลนี่แหละน้ำเฮาล่ะ ป้าดเบิ่งแม่พี่น้อง
ปีนาปีนาเต็มเบิดแล้วปีนาเต็มเบิดแล้ว
เต็มหมดแล้วเด้ เต็มหมดแล้วเด้เต็ม
พี่น้องฝากซื้อบัตรข้ามจังหวัดข้ามเขตข้ามโขงเลยนะครับ
เออ
ปีหน้าครับ
แมน
สาวน้อยลำเพิ่นชั่ว
วันที่สองวันที่สอง
อยู่งาน วันที่สอง
แมน
กะคณะนี่แหละสาวน้อยนี่แหละของพ่อการเพิ่นเป็นเจ้าภาพ
อีพอการใช้ข่อยเบิ่งมาแต่ปหกพุ่น ปาด เดี๋ยวนี้ห้าสิบเจ็ดเหรอ
ห่วย มันคะแนน
ห้าแดกห้าแดกดากเฮ้ย ยัง
วงเพิ่นตั้งสี่สิบปี
สวัสดีจ้าโอ้มาทำผิดก่อน
มวนแล้วครับมวนแล้ว มวนแล้วมวนแล้ว
เอาเอาอยู่บ้านไหนครับแม่ อ๋ออ๋อเอาเอา
มา มันเฮีย
เอาขอลูก
ไปครับ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่สอบ่
พ่อการว่าเออพ่อใหญ่สอนพ่อใหญ่การโอ้ยเอากองหันมาหาผมเนี่ยวะ
เออเออเออเอาเอา
ดิ
เริ่มวุ่นวายทำหน้า
ให้เป็นหยังคือให้
ให้ให้ภาพนะจ้ะ
เออเอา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 ถ่ายครับเอานิ่งๆนะ
มาคู่ทายคู่กันมามามา
อ่ะ
อ่ะสอสอสอถ่ายให้แน่พี่สอถ่ายให้แน่อันนี้มันวิดีโอตัวเอื้อย
มาผมสิถ่ายให้
เออเอาเอาถ่ายภาพไป
มาผมจะถ่ายให้หันกล้องเออ
ถ่ายให้ ว่าให้เขาถ่ายให้เอาฮะ
เอาบ่
เอานี่กล้องให้เขาถ่ายให้นี่แหม่
มา เอา
อ่ะหนึ่งสองนี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวเอาทีละชุด
อ่า
เออผู้บ่าว
มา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 
มีแต่คนไม่เดียวกันเนาะ บ่ได้อิจฉาดอก
เอาหนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ใส่ชุดขาวบ่ใส่ทายน้ำดอก
มาแม่แม่ท้ายรถแม่
ครับผม
เอาแม่ท้ายจังให้ส่งให้กันเด้อ
เอาถ่ายบ่ยาย
ท้ายท้าย
ทายน้ำเงินล่ะ
โอ้เอาเอาเอา
ได้เพื่อน
ทายยายได้เลยทายยายแน่
เดี๋ยว
โอ้
ให้ยายในพนะ
เอากล้องไหน
กล้องนี้
อะไรเพื่อน
มาต้น
เออถ่ายโอ้สิถ่ายเขาพอกันบ่
เอาเอาถ่ายถ่าย
เอาถ่ายให้
ทายนั่นนี่
เออนี่
หัวมันคือเทิงนี่นั่น
แล้วเพิ่นสิขอถ่ายกับพอกันเอา มาครับคนมีกระแสอยู่ได้ครับกระแสข้างในเบิร์ดครับมา มีตัวเนาะแม่นบ่ตามเล่าตัวตอนไหนครับ
ถ่ายบ่เนาะมื้อนี้ค่าแดกดากเอาเปิดกล้องให้ได้ยาย โอ้ มืด
เบิดเบิดหนึ่ง
กล่องครึ่งงามเถอะ
ไปคือบ่ขึ้นเอา อ่าทายมา
เอาหนึ่งสอง
ถ่ายยังจะเด้อแค่ ถ่ายยังจะเจ้าช่องน้อยอย่างเดียวก็เจ้าได้มาก
บอถ่ายเดียวนี่ละ อ่าโอเค
เอาเข้าไปอีกครับเข้าไปอีกใส่ไพ่สีไทย
ใส่สาตัวอยู่ใส่
ไป
เอามวนมวนมาแรกครับมวนมวน
อ๋อ
จ้า
เดี๋ยวลูกสาวไปขอเข้ามาที่
เอาหนึ่งสอง
ร้านจิบหู
เบิ่งไปถ่ายหมูย่าแล้วบ่นั่ง
อ่ะ
มาถ่ายรูปนี่นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่
ครับ
ครับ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 
แย่หมอดกันมา
เบิ่งที่ไปเบียร์ไปขอข้ามาเลย
แล้วไปถ่ายรูปเบิ่งอ่ะ
มาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว
อืม
ไปแหลม
มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
หยุดกับมา
อ่าพ่อเซียววะโอ้แม่เซียวสวัสดีแม่เซียว อันนี้เพื่อนเรียนมัธยมน้ำกันเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เทศบาลเนี่ย
ก็ว่าเราจะไปน้ำหมอลำจังซี่
บ่คือ
เออ
ตะกี้เป็นนักบอลเด้อแม่นบ่
นักกีฬาเหมือนกันครับ
เออ
นี่ก็เตะบอลนี่
นี่นี่แล่นแล่นเร็วครับนี่
มาครับ อ่านักวิ่งกีฬาเขตครับ
แม่นละหุ่นแล้วดี
โรงเรียนไหนโรงเรียนไหน
สี่พันคูณสี่ร้อยเมตรร้อยเมตร
อืม นะครับ ผมจบฟ้าแดด
สองสองร้อยเมตร
ฟ้าแดดสงยาง
แข่งกันตลอดเลย
วิทยาคารฮะ
น้องแปนเนี่ยบอก
แข่งกัน
ท่านอาจารย์กำจัดพลทวางบ่
ท่านตัว
หลานอาจารย์กำจัด
จันหัวลานครับมันครับ
แม่
นี่หลานอาจารย์กำจัด
มา
ใส่แว่นครับใส่แว่นหัวลาน
เออนี่ผู้
ครับ
นี่เวลาเราตรวจเวรนี่ผู้พาเรามาตรวจเวร
ครับครับ
เราเป็นหน้าเราเป็นหน้า
ครับตอน
เมียเมียเราเป็นน้องสาว
สมัยมัธยมผมเป็นผมเป็นอันนั้นผมเป็นนักวิ่งของเขต
สิยิ้มนะครับ เพื่อยิ้ม
เออ
ยิ้มแล้วมันจะไปจ่อผม
ครับ
เอาตัวอยู่บ้านเลย
ล้างห้องน้ำไอ้จ่ออยู่ล้างห้องน้ำเสียง
ผมนนไส้นี่ไหม
อยู่ในไฟบ่
ว่ายัน
ผมก็ทำงานทะเบียนอยู่นี่น่ะเออ
อาจารย์กำจัดนี่เป็นเป็นหน้าเมียเราเป็นน้องสาวแม่ ยามตรวจเวรนี่เราบ่กล้าผู้เดียวดอกนี่ผู้พาเรามาตรวจเวร
อืม
ตอนนั้น
ลูกศิษย์เหรอผมผมกับแม่
น่ะ
เออตอนเราไปตอนเราไป
ดีใจครับมาฮอดบ้านฮอดซอง ทินของใช้ของผมก็คนลุกพี่น้องกันต่อเดี๋ยวนี้ไหมครับ ไปแถวชุมแพไปอุดรเพิ่นก็เข้ามา ทักเข้ามาแบบนี้แหละ หนุ่มสอหนุ่มสอนี่ก็ดีใจกับเป็นช่องทางโอ้ยไปเบิ่งน้ำอีกก่อนแม่นหยังหั่นน่ะ เออ ฝาก ฝากพระเอกใหม่นำแม่เด้อครับเนี่ยเด้อ ครับพ่อการ พ่อการเพิ่นว่าพระเอกใหม่บอกว่าซั่นแม่นครับฝากพระเอกใหม่
พระเอกไหมใหม่ เพื่อนหอดใจล่ะ
เข้านั่นบ่
บ่ว่าไงบ่
มามาแล้วออกมาแล้วผมย่างมาออกมาแล้วเลย
ไปโหลดคลิปห้าวัน
บ่เกินสิบกว่านาทีดอก
เดี๋ยวติดไว้จังน้อยนี่เราต้องนี่ละ
ติดจองจองเลยครับจองเลย จองแล้วบ่ครับเนี่ย ฮะ เอาอย่าปิดจองแล้วบ่
สมัยตะกี้ล่ำเรื่องเงาะปลาปะ
ฮะ
สมัยตะกี้ล่ำเรื่องเงาะปลาปะ
แม่นครับ
เยี่ยมใส่ให้กล้องแตกนะเยี่ยมใส่ให้กล้องแตก
จังหน่อยแหน่ยิ้มซื่อๆนี่เอาหนึ่งสองโอ้ย
ใส่กล้องแตก
เบียดมาบอกแค่อ้าววะเนี่ย เกิดหยังขึ้นมาเนี่ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้เดียวแค่นี้
โอ้ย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 
ไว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 
ตาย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 
เอาเอากล้องแตกไปเลยให้กล้องแตกไปเลย
อีหล่าซื้อหยังครับ
เออเออให้กล้องแตกไปเลยอย่าไปปีนไหลลูกให้มันถ่ายได้ลูกอย่าไปปีนไหล
ไป
เห็นทั่วโลกแล้วนี่ทั่วโลก
โอเคครับพี่น้องครับ ม้วนม้วนม้วนกันเนาะม้วนม้วนกันเนาะอ่าพี่น้อง เอาซองไว้จักร้อยเมตรนี่ก็ได้นี่เออ
สวยเป็นหน้าตางามมาต่อดีเลย
มื้อแรงมื้อแรงเพิ่นว่าสิขึ้นออดิชั่นครับ
สิไปอยู่หน้าเวทีพุ่นล่ะค่ะนี่
เพิ่นสิออดิชั่นครับ
ออดิชั่นเด้อ
เออมาออดิชั่นเอาเสียงจักหน่อยนะ ละ น้องละเอาเสียงจักหน่อยกันนะ
แต่นายค่ะที่ดอกโอ้ยหลานสาว
ครับ บรรยากาศนะครับตอนแรงๆ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรเรียนอยู่ที่ไหน
เอาเบื้องไล่คางก็ได้ดอก
ทำงานอยู่ที่ไหน
เรียนจบแล้ว
เอาครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในคลิปนี้นะครับ บรรยากาศคึกคื้นครับ ถือว่า หนุ่มสอกะ ถือว่าแวะได้เข้ามาบ้าน เพิ่นก็หลายคนก็ทักพอเรามาอยู่โซเชียลนะครับ ก็เออก็เห็นเขามาทักกันนะครับอ่ะดีใจครับดีใจ นะครับหลายๆ คนหมู่พวกที่เคยเรียนนำกันก็ เข้ามาคุยมาถามครับนี่คือบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับถือว่ามีหัวใจดวงเดียวกันนะครับพลังรักพลัง เอฟ ซี ของสาวน้อย เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮา นะครับในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับในคลิปหน้ามาเจอกันอีก นะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนครับสวัสดีครับ